สวัสดีค่ะ วันนี้นำบอนสีสวยๆนะคะ มาให้ได้ชมกันนะคะ มาดูว่าบอนสีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะมี ต้นแรกนะคะ จาก ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น พรรณดาวเนาะหลายๆคนก็คงทราบกันแล้ว การบำรุงบอนสีนะคะ มีเปลือกไข่นะคะ เราก็ใส่เรื่อยๆนะคะ ทุกคน นะคะเวลาเราเจียวไข่นะคะ ก็จะเหลือเปลือกไข่เนาะก็นำมา บดนะคะตำบด ให้ละเอียดแบบนี้ล่ะค่ะแล้วก็มาโรยผสม ลงในดินก็ได้นะคะแต่บางทีบ้านไหนไม่มีเวลาก็จะโรยหน้าก็ได้นะคะ เปลือกไข่ก็จะซึมลงไปนะคะ เขาก็มี แร่ธาตุหลายๆ ตัวนะคะแคลเซียมฟอสฟอรัสนะคะที่บอนสีต้องการเนาะ หลายๆบ้านก็ใส่ไปอยู่นะคะ และก็สีแดงนี้ก็จะเป็น นางสุชาดานะคะ เป็นบอนกัดสีนะคะนางสุชาดา นี่ค่ะ สีแดงสวยงามเลยทีเดียวเห็นสีเขียวขาวนะคะเห็นไหมคะ ก็จะเป็นด่างเกยชัยนะคะ นี่ด่างเกยชัยเดี๋ยวถ่ายให้ได้ชมใกล้ๆด่างเกยชัยนี่เป็นบอนสี ใบใหญ่นะคะ ต้นจะไม่สูงเท่าไหร่นะคะประมาณ ฟุตหนึ่งนะคะไม่เกินนี้นะคะ เป็นบอนสีทรงประกวดนะคะสวยงามเลยทีเดียว นี่ค่ะตอนนี้ออกมา 6-7 ใบนี้ก็จะ กางเต็ม กระถางนะคะทรงใบเขาจะสวยนะคะ นี่เป็นบอนสีที่สามารถนำไปประกวด เป็นทรง สวยงามเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะไม่แพ้พรรณดาวเลยนะคะ ใบใหญ่กว่าพรรณดาวอีกนะคะ แล้วก็ต้นนี้ถัดมา สวยงามเลยทีเดียว นี่ล่ะค่ะ เห็นไหมคะบอนด่างนะคะต้นนี้นะคะณเมืองนนท์นะคะเป็นบอนด่างนะคะสวยงาม โอ้โหนำโชคมาแล้วนี่ ไปไหนมาจ๊ะ นำโชคไปแล้วนะคะแมวจอมป่วน เดินเลาะบ้านนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะบอนสี ณ เมืองนนท์นะคะ ด่างสวยไหมคะ แต่ว่า ก็ยังไม่ สวยเท่าไหร่นะคะ จริงๆถ้าเขาสวยนี่โอ้โห โขบทองมาเลย ใบล่าสุดนี้ก็ ถือว่าด่างยังไม่สวยเท่าใบนี้นะคะ ใบนี้เขาจะด่างสวย ทิ้งใบยากเหมือนกันนะคะ บางทีเด็ดทิ้งไป2ใบแล้วนะคะ อยากได้ใบใหม่ก็ต้องเด็ดใบเก่าทิ้งนะคะ เขาไม่ค่อยจะทิ้งใบ แต่ว่าถ้าอยู่นอกตู้นะคะ ต้นใหญ่นะคะ อยู่นอกตู้ ตอนนี้ใบยุบไปหมดแล้วนะคะ ใบยุบไปหมดแล้ว แต่ว่าก็ให้เขาอยู่นอกตู้ไปนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ นำบอนสีสวยๆนะคะ มาถ่ายให้ได้ชม นี่บอนสีในตู้หมดเลยนะคะ ถามว่าปลูกนอกตู้ได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่า เขาก็จะทิ้งใบไปจะทำให้เราเสียดายนะคะ ตอนนี้เราปลูกไว้ในตู้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ ก็เอาไว้ในตู้แล้วก็ปิดไว้ แล้วก็มาเปิดออกมาถ่ายให้ได้ชมกันนะคะ สวยงามเลยนะคะ เป็นบอนสีที่สวยงามนะคะ ใครยังไม่มีก็ ลองปลูกนะคะ ซื้อตู้มาสัก หลังหนึ่งตู้อบบอนสีนะคะ แล้วก็นำบอนสี เข้าอบในตู้ไว้นะคะ เขาก็จะสวยงามเองนะคะ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะ มีเปลือกไข่ก็นำมาใส่ ถ้าเกิดมีเพลี้ยลงก็นำสตาร์เกิลจีนะคะ มา โรยไว้เขาก็จะตายไปเองนะคะ เพลี้ย นี่แหละค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ถ่ายให้ได้ชมบอนสีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ วันหน้า จะพาไปชมบอนสีอะไร อย่าลืมติดตาม ชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ